รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับโอกาสทางธุรกิจและผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของกิฟฟารีนครับ วันนี้รายการของเรามีนักธุรกิจคนเก่งนะครับที่ได้มีโอกาสเคยเข้าร่วมโครงการของผลิตภัณฑ์ที่สามารถปฏิวัติรูปร่างให้เราเป็นคนใหม่ได้ นั่นก็คือ Deep Marine Whey โครงการหนึ่งครับ วันนี้เธอจะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ดี พร้อมทั้งเปิดเผยว่าหลังจากจบโครงการไปแล้ว เรื่องราวของการทำธุรกิจของเธอง่ายขึ้นอย่างไรบ้าง เรามาพบกันเลยดีกว่านะครับ กับผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณอนงพัฒน์ทรัพย์กนกโชติครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่พรนะครับเข้าสู่รายการรู้แล้วรวยนะครับ
ค่ะ
พูดถึงรายการของเราเนี่ยได้มีโอกาสนำนักธุรกิจมาแบ่งปันประสบการณ์มากมายเลย ทั้งประสบการณ์ในความประทับใจสินค้า
ค่ะ
ในการขยายงานสร้างธุรกิจนะครับแต่ว่าสำหรับพี่พรเองเนี่ยก็ถือว่าจะรวมทุกอย่างเลย
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าชอบสินค้ากิฟฟารีนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะขยายงานกิฟฟารีนเนี่ยเรียกว่าทำอย่างจริงจังเลย
ค่ะ
และได้มีโอกาสพิเศษกว่าคนอื่น ก็คือเข้าร่วมโครงการ Deep Marine Whey
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ในการดูแลรูปร่างด้วย ซึ่งเป็นอาหารนะฮะไม่ใช่อาหารเสริมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเล่าให้ฟังว่าหลังจากจบโครงการไปแล้วเนี่ยชีวิตของพี่พรนะ
ค่ะ
ทั้งในด้านส่วนตัว และก็ทั้งในด้านของการทำธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถามว่าเปลี่ยนแปลงปฏิบัติการรูปร่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้มากเลยทีเดียว เอ่อ
ครับ
แรกทีเดียวเลยนะคะ เอ่อ ทุกคนเนี่ยเห็นเราเปลี่ยนต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอาจารย์เอกก่อนหน้านี้คือพรเป็นคนที่ไม่ใช่คนอ้วน
ครับ ครับ
แต่เป็นคนที่อวบแล้วก็มีส่วนเกินเยอะ แต่บางครั้งหลายๆคนดูเราว่าไม่อ้วนนะ
ครับ
แต่เราเนี่ยเราจะรู้ตัวเราเองเนาะว่าเราอวบ
อืม ครับ
ล่าสุดมาก่อนที่จะเข้าโครงการเนี่ยน้ำหนักเราจะอยู่ที่ หกสิบสามจุดแปดแปด แล้วนะคะประมาณนั้นเกือบ
ครับ
หกสิบสี่
ครับ
เริ่มใส่อะไรแล้วเริ่มจะไม่สวยแล้วนะคะ
อืม
จน จน จนเราได้มาเข้าในเรื่องของโครงการ น้ำหนักเราลงไปเนี่ยก็ เก้าจุดหกสอง กิโล เกือบ สิบ กิโลเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น
ครับ
เก้า กิโลเนี่ยเป็นน้ำหนักที่ถามว่าเยอะไหม เยอะพอสมควร
อืม
แปลกหูแปลกตากันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยค่ะ โครงการนี้สิ่งหนึ่งเลยที่ได้เนี่ยนะคะ เป้าหมายของพรเนี่ยอยากจะต้องการลงแค่ สี่ กิโล แต่มันเกินความคาดหมาย
อืม ครับ
มันเกินความคาดหมายต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เขา เขา เขาดีจริงๆ แต่หลังจากที่เราออกจากโครงการแล้วเนี่ยนะคะโดยคือโดยปกติแล้วเนี่ยพรจะเป็นคนที่ตื่นเต้น
ครับ ครับ ครับ
ขยายงานตั้งแต่ช่วงที่เราเข้าโครงการแล้วค่ะ
ครับ
ในการขยายงานเนี่ยนะคะ พรก็จะเข้าไป หนึ่ง เอาทีมงานมาก่อน
ครับ
สอง สัปดาห์แรกเนี่ยค่ะ ที่พอรู้สึกว่าพอลงไปเนี่ยประมาณสัก ห้า กิโลเนี่ย
อืม
ตื่นเต้นค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปตัวเองไว้เลยแล้วก็ปริ้นออกมานะคะกับกิจกรรมที่เราทำอะค่ะกับกิจกรรมที่เราทำ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ส่งไลน์ให้กับทีมงาน ทีมงานตื่นเต้นค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นเสร็จเรา เราเอาทีมงานมาคุยก่อน ว่าวันนี้พลังงานสะอาด พลังงานสกปรกแตกต่างกันอย่างไร
ครับ
นะคะ และที่สำคัญเนี่ยวันนี้ตัวเราเองเนี่ยนะคะต้องเข้าต้องต้องเข้าโครงการแล้วก็นำอาหารที่เราได้ไปเนี่ยค่ะให้กับทีมงานชิม
อืม ครับ ครับ
แล้วเอกสารที่เราได้จากคุณหมอม่านมาเนี่ยค่ะถ่ายเอกสารหมด
อืม
คือนั่นหมายความว่าวันนี้นะคะเอ่อก่อนที่เราจะไปส่งต่อให้ผู้บริโภคเนี่ยพรคิดว่าวันนี้องค์กรเราเนี่ยนะคะหรือว่าผู้นำมือรองเราเนี่ยสำคัญมากๆส่งต่อก่อนนะคะแล้วก็มีอะไรให้เขาชิมแล้วก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ยาก
ครับ ครับ ครับ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการมีวินัยค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ดี แต่ว่าเราเอาประสบการณ์ตรงนี้และความรู้ที่ได้เนี่ย
ค่ะ
ไปใช้เพิ่มยอดธุรกิจในแง่มุมไหนบ้างอา
หนึ่งค่ะคือจริงๆแล้ววันนี้พรมองดูแล้วเนี่ยนะคะตามหน่วยตามหน่วยงานต่างๆหรือองค์กรองค์กรต่างๆเนี่ยเช่นอบต.ในตำบลทะเลชุบศรที่ว่าพรอยู่เนี่ยพอเราเข้าไปเนี่ยนะคะหรือตามหน่วยงานตามโรงพยาบาล
ครับ ครับ
หรือตามหน่วยงานทหารที่เขาแบบลพบุรีเนี่ยทหารจะ
ครับ
จะเยอะมากแล้วด้วยด้วยเหตุผลส่วนตัวแล้วเนี่ยพรเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายแต่ในความรู้สึกการออกกำลังกายของเราเนี่ยเอ๊ะทำไมน้ำหนักเราถึงไม่ลง
ครับ ครับ
สัดส่วนเราไม่ลงสักทีนึงแต่พอเราได้อาหารพลังงานสะอาดเข้าไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยเหมือนอย่างที่คุณหมอมั่นบอกว่าอุ๊ยวันนี้สี่กิโลดีดนิ้วเปาะเดียว
อืม ครับ
พอเราทำแล้วมันรู้สึกว่าหืมสิ่งนี้มันง่ายมากเราก็เลยเข้าค่ะ
ครับ
เข้าไปเนี่ยคือจริงๆแล้วองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยเป็นทีมงานเก่าเรานั่นแหละ
ครับ
เหมือนกับประมาณว่าวันนี้พรเอาสิ่งใหม่ๆไปเล่าให้เขาฟังพร้อมด้วยหลักฐานรูปที่เราปริ้นเข้าไปนะคะแล้วเอกสารแล้วอาหารที่เรามีอยู่อะค่ะคือพรจะเป็นคนที่จัดตะกร้าเล็กๆตั้งแต่ก่อนที่ตะกร้าสาธิตจะออกมาค่ะ
อืม ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าวันนี้พรจะมีกระติกน้ำร้อนไปให้เขาชงในเรื่องของเว
ครับ อา
ขาไก่แล้วก็ขนมปัง
ครับ ครับ
นะคะแล้วสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่ที่ว่าเราเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยน้ำหนักเราลงไปเก้ากิโลเนี่ยนะคะปรากฏว่าวันนี้ด้วยการที่เราออกกำลังกายด้วยมันก็เลยดูกลายเป็นกระชับ
อืม ครับ
สัดส่วนมันก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งมากขึ้น
ครับ
คือวันนี้นะคะทุกคนเนี่ยจะทักเลยว่าทำอะไรมา
ครับ
ทำอะไรมาแล้วเป็นอะไรคือบางครั้งเนี่ยนะคะพอเขาเห็นเราแบบนี้พอเขาทักแบบนี้มาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ยาก
อืม ครับ
เราสามารถที่จะเปรียบเทียบให้เขาฟังแต่แต่ว่าการการที่เราเข้าไปในในในองค์กรต่างๆเนี่ยคือคือถามว่าวันนี้ตัวเราเนี่ยไปเล่าให้เขาฟังว่าเราเนี่ยได้ได้มีโอกาสได้เข้าโครงการเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าวันนี้มันมันเป็นการลดน้ำหนักแบบการที่เรากิน
ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นยาลดน้ำหนักนะไม่ใช่เป็นยาลดความอ้วนแล้วที่สำคัญเนี่ยมันไม่โยโย่ด้วยแต่ที่สำคัญเนี่ยมันเหนือกว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันคือสุขภาพ
อืม ครับ
เพราะว่าช่วงที่พอลดน้ำหนักเนี่ยปกติแล้วเนี่ยพรเป็นคนที่ภาคสนามทุกวัน
ครับ
แล้วงานเยอะมากช่วงนี้นะคะลูกก็จะต่อเข้ามหาลัยแล้วไหนจะเราคือเราจะดูแลในเรื่องของครอบครัวต้องบอกได้เลยว่า
อืม
ใน สี่สิบสี่ คนเนี่ยพรกล้าพูดได้เลยนะว่าพรเนี่ยออกกำลังกายมากที่สุด
ครับ ครับ
แล้วค่อนข้างที่จะมีวิมีวินัยเป๊ะเพราะอะไรรู้รู้หรือว่ารู้หรือเปล่าคะเพราะว่าครอบครัวของเราเนี่ยหนึ่งพรจะต้องทำกับข้าวเช้ามาต้องดูแลลูกต้องกินข้าวก่อนไปโรงเรียนตอนเย็นเนี่ยต้องทำกับข้าวให้สามี
เพราะอะไรครับ? ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งวันนี้พรกำลังคิดว่าถ้าเปรียบเทียบกับกับกับ สี่สิบสี่ คนเนี่ยเขาจะมีเขาจะตัดเรื่องกับข้าวออกเลยซึ่งเขาจะไม่ให้เห็นแต่พรเนี่ยพรจะต้องแบบกำหนดตัวเองว่าสร้างจินตนาการว่าวันนี้เราอะอยู่ในโครงการคนเดียวแต่คนในครอบครัวเราไม่ได้อด
อืม อืม ครับ
เราต้องทำหน้าที่ให้เหมือนเดิม
ครับ
แต่เราจะทำยังไงกับการที่ว่าเราเข้าโครงการตรงนี้หนึ่งวินัยต้องเป๊ะ
อืม ครับ
พยายามบอกกับตัวเองว่าวันนี้สิ่งที่เรากินเนี่ยแล้วเราค่อยๆเสริมอาหารพลังงานสะสะอาดเนี่ยเข้าไปในครอบครัวของเราด้วย
ครับ ครับ
นะคะมันก็เลยเป็นการที่ว่าอาจจะกดกดดันตัวเองมากกว่าคนอื่นนิดนึงในคือในเรื่องของการการมีวินัยนะคะคือแปดสัปดาห์เนี่ยเราไม่ได้แตกเลย
อืม ครับ ครับ อืม
ต้องบอกว่าเราเราจะอยู่แบบเหมือนกับประมาณว่าต้องแบบไม่ได้เลยนะเอ่อคนที่บ้านบอกแม่เอาสักมื้อนึงสิเดี๋ยวจะไม่มีแรงนะเราจะต้องบอกว่าไม่ได้ลูกบอกแม่ไม่เป็นไรหรอกเราจะต้องแบบค้านกับสิ่งเหล่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือองค์กรต่างๆเนี่ยเราหมายความว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะการที่จะลดน้ำหนักเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้ทานเนี่ยค่ะอาจารย์เขาจะบอกว่าพี่อยู่ไม่ได้หรอกพี่ไม่ได้กินข้าว
ครับ อา ครับ ครับ อืม
อย่างงู้นอย่างนี้จะมีคำถามโต้แย้งมา
ครับ
แต่ปรากฏว่าวันนี้เขาเองเนี่ยยังไม่เคยได้ทาน
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อาหารหลักของคนไทยเลยก็คือข้าว
ครับ
แต่เราต้องมาจับเข่าคุยกันมานั่งคุยกันว่าเนี่ยพี่อาหารมันเป็นแบบนี้นะพลังงานสะอาดเป็นคือเป็นแบบนี้นะแล้วสิ่งที่พี่จะเปลี่ยนไปเนี่ยเราต้องมาถามผู้มุ่งหวังของเราหรือลูกค้าเลยนะคะอาจารย์ว่าวันนี้เป้าหมายของพี่เนี่ยพี่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ย
ครับ อืม
ต้องการลดกิโลแล้วเป้าหมายสำคัญที่สุดเนี่ยคือตอนนี้พี่อ้วนเนี่ยเกิดปัญหาอะไร
ครับ ครับ
ต้องคุยกันนิดนึงค่ะ
ครับ
แล้วสำคัญที่สุดเนี่ยพรจะมีขบวนการติดตามหลังจากที่เขาเข้าโครงการกับพรแล้วเนี่ยนะคะพรจะโทรให้กำลังใจทุกเช้า
ครับ
พี่เป็นยังไงบ้างคะสัปดาห์นี้ลดลดลงไปกี่โลพี่มีปัญหาอะไรบ้างตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้พี่ออกกำลังกายหรือยังมาเจอกับพรที่สนามกีฬากันดีไหม
อืม อืม ครับ
เราจะชักชวนนะคะแล้วก็เมนูต่างๆที่เราทำนอกนอกเหนือไปกว่าเอ่อกว่านั้นเนี่ยค่ะเพราะว่าปกติเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว
อา เราก็เลยครีเอต
อ่า
เมนูได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็จะส่งทางไลน์ไปให้เขาก็เลยจะมีรู้สึกว่าวันนี้ทำอย่างไรก็ได้นะคะให้ผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยเขามีความสุขกับการกิน
ครับ ครับ
ค่ะแล้วเป้าหมายเขาต้องชัดเจนตลอดนะ
อา
อ่าค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เธอได้ลองทำงานในภาคสนามดู แต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับ เราจะดูวิธีการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ ๆ บ้าง อา เรามี downline เดิมของเราอยู่แล้ว แต่เราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ